สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้จะสอนเส้น SMA แปดสิบเก้า สีส้ม กับเส้น Keltner สีฟ้านะครับ เป็นเส้นกลางของ Keltner นะครับ กับเส้น SMA แปดสิบเก้า สีส้ม ก็ตั้งแต่ตรงนี้ตรง ด้านใต้สุดของจอนะครับ ไล่ขึ้นมาก็คือตรงนี้ที่ทดลองทิ้งไว้ เส้นสุดเส้นสีฟ้านะ ตัวนี้ใช้เวลา สาม วันนะครับ ตัวนี้ใช้เวลา ห้าสิบเก้า นาที ตัวนี้ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ใช้เวลา แปด นาที ก็คือ roughly โดยประมาณก็คือใช้งานได้ ตัวนี้ หก ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณก็คือ สามารถใช้งานได้ ทำกำไรได้ ก็ต้องต้องต้องลองไปฝึกดูตัวนี้ สี่สิบหก นาที ขึ้นอยู่กับสภาพตลาดนะ เวลาเราเทรดนะครับ ผมว่า เอ๊ะ ตลาดมัน cycle ยาวขนาดไหน หนึ่ง วัน สอง วัน สี่ห้า วัน หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์ หนึ่ง เดือน อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ cycle ของกราฟเนาะ ตัวนี้ ห้า ชั่วโมง ก็ขึ้นอยู่กับสภาพตลาดและ cycle ของกราฟในตอนนั้นว่า เอ๊ะ กราฟมันหมุนที่ระยะประมาณไหน สอง วัน สำคัญเลยคือเราต้องมี margin level นะ สายป่านในการ run พอร์ตนะครับผม อย่างน้อยเนี่ย อย่างที่ผมบอกไว้เนี่ย margin use ไม่ควรเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ balance แล้วเสร็จแล้วเราก็ควรมี balance เหลือทิ้งไว้ในพอร์ตเนี่ยสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นหนอน เป็นหมอนรองใต้พอร์ตสักหน่อย เพื่อกราฟ เพื่อที่แบบเวลาติดลบแล้วมันจะได้มีโอกาสหมุนกลับมาได้ จะได้ไม่ เอ๊ะ กลับไป ไป อ่า กินเงินต้นแล้วก็ล้างพอร์ตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือลองไป อ่า manage port ดู อ่า เรามาดูเส้นสีฟ้ากับ SMA ส้มนะครับผม จะดู histogram ด้วยก็ได้ประกอบกันนะ แต่เดี๋ยวจะให้ดูว่ายังไง คือเปลี่ยนมาเป็นจาก exponential มาใช้ simple moving average เพราะว่า simple เนี่ยมันตัดก่อน exponential มันจังหวะมันดีกว่านะ ในการที่จะเข้าออเดอร์นะผม จังหวะมันตัดก่อน เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราเข้าออเดอร์ทางกำไรได้ มันมันสวยกว่านิดนึง สวยกว่า exponential นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการนะ ตัวหนึ่งนะเอาอรุณสองตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ โอเค อย่างตรงเนี้ย ฟ้าอยู่บนส้มนะครับเราจะ sell ฟ้าอยู่ใต้ส้มเราจะ buy นะครับฟ้าอยู่บนส้มเราจะ sell ตอนที่กราฟเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปแบบนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็เรา sell อันเนี้ยผมบอกเลยนะ ซี เอ ดี เจ พี วาย ทุกคนดูไว้นะ เส้นฟ้าอยู่บนส้มนะครับ มันก็อาจจะขึ้นไปต่อแหละแต่ถ้าคุณ sell มันก็จะลงมาตรงนี้นิดนึงแต่นะครับผมบอกเลย ในอนาคตแล้วเทรนใหญ่มันเนี่ย จะย้ายลงมาเล่น ด้านล่างตรงนี้แน่นอนถ้าฟ้าอยู่บนส้มแบบนี้นะถ้าคุณ sell ไว้คุณจะมากำไรอีกทีนึงอีกสักพักใหญ่ๆตรงนี้นะครับ มันจะไม่ได้ไวเหมือนเส้นสีแดงแต่ว่า ก็สอนไว้เป็นอีกเทคนิคเทคนิคหนึ่งไว้ดูเทรนนะ ฟ้าอยู่บนส้มนะครับเป็นแท่งสีขึ้นไป sell แท่งสีขึ้นไป sell จะรอให้ชนเส้นประสีแดงก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเล่นสูตรเส้นประสีแดงตามน้ำก็คือเวลามันทะลุไปแล้วก็กด buy แล้วก็มันก็กำไรด้านบนต้องบอกก่อนว่าเส้นประสีแดงเนี่ยทำกำไรได้ดีกว่านะแต่เส้นสีฟ้าเนี่ยเราช่วยเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เอาไว้ดูเทรนได้นะครับ มาดูตรงนี้นะ สีฟ้าอยู่ใต้ส้มเราเรา buy ก็คือเวลาเป็นแท่งสีส้มลงมาเรา buy แท่งสีส้มลงมาเรา buy เรา buy ไปเรื่อยๆนะครับเป็นแท่งสีส้มลงมาเรา buy นะครับ เป็นแท่งสีส้มลงมาเรา buy ทีนี้พอมันตัดกันพอไอตัวที่เรา buy ไว้เนี่ยมันก็เลยขึ้นไปเยอะๆๆเลยนะครับแต่พอเส้นสีฟ้าไปอยู่บนส้มแล้วเราเล่น sell ละ sell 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 ไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้วิธีใช้ คือมันไม่ยากหรอกแต่ว่า มันอาจจะดูขัดตานิดนึงเพราะกราฟกับกับกับตัวเนี้ยมันอาจจะเหมือนกับไปคนละทางแต่ความจริงแล้วเส้นสีฟ้าอยู่บนส้มเนี่ย กราฟเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปเรา sell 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 เนี่ย เห็นสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องลงกลับมานะครับแบบนี้ ต้อง backtesting ไว้เยอะก่อน ผมดูอีกคู่ จี บี พี เจ พี วาย แล้วกัน อ่าสามคู่ที่เราสามารถ เปิดเล่นล็อตใหญ่ได้ดีนะครับที่มันไม่แพงก็จะมี ซี เอ ดี เจ พี วาย เอ ยู ดี เจ พี วาย แล้วก็ เอ็น แซด ดี เจ พี วาย สามคู่นี้เนี่ยใช้ Margin เปิดไม่เยอะในการเปิดออเดอร์นะครับ ใช้เงินไม่เยอะนั่นเองในการเปิดออเดอร์เพราะฉะนั้นสามคู่นี้ เราสามารถ เล่นล็อตใหญ่ขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้จะให้ดู backtracking กลับไปเรื่องเส้นส้มฟ้าก่อน เอ๊ะอย่างตอนนี้เราก็อาจจะเข้าเข้า sell ไว้นะครับ อ่า spread ไม่ได้ห่างมากเช้านี้ก็เลยก็เลยกดได้นะครับ แต่ว่าความจริงตัวนี้ <laughs> ไม่ควรจะเข้า sell เพราะว่าเป็น swap ลบนะ แต่ว่า จะเปิดทดลองให้ดูแล้วเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกัน at the end นะ นี่ให้ดูว่ามันเข้ายังไงจังหวะการเข้าประมาณนี้ แล้วมันชนม่วงทึบข้างบนด้วยเห็นไหมมันยิ่ง support เข้าไปอีกว่าเดี๋ยวกราฟมันต้องลงนะครับผม อ่ะเรามา backtesting ดูกัน ดูคู่นี้แล้วกัน backtesting จริงๆนี่ก็ sell ได้อีกอันหนึ่งเห็นไหม อันนี้เป็นอธิบายเฉพาะสูตรเส้นส้มกับฟ้านะครับผมให้ลองนำไปใช้ลองไปฝึกดูว่าเอ๊ะช่วยเราทำกำไรได้ไหมทำกำไรได้ดีขนาดไหนลองไปทำสถิติดูนะ backtesting กลับไปสักพักใหญ่ๆเลยเพราะว่าเราจะได้เข้าใจนะครับว่า กราฟสุดท้ายแล้วเป็นกำไรขาดทุนยังไง การ backtesting เป็นสิ่งที่ดีนะทำให้เรารู้สถิติว่าเอ๊ะเรามีโอกาสที่จะทำกำไรได้มากน้อยแค่ไหนบ่อยขนาดไหนนะครับในการใช้สูตรแต่ละสูตร อยากรู้ว่าสูตรมีประสิทธิภาพดีมากน้อยแค่ไหนเสียกี่ไม้ win win กี่ไม้ได้กำไรกี่ไม้เสียกี่ไม้กำไรกี่ไม้ขาดทุนกี่ไม้ในการ backtesting ในการเข้าตามสูตรแล้วโอกาสกำไรมากกว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยเท่าไหร่เนี่ยคือการ backtesting มันจะต้องมาตอบคำถามเราตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าสูตรไหนดีไม่ดีอยากทำความเข้าใจสูตรให้มากขึ้นนะครับให้เรานั่ง backtesting สัก สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมองเห็น แต่แนะนำว่าควรจะ backtesting กลับไปไกลๆเลยนะครับเราจะได้เห็น result ว่า โอเคกราฟมันหมุนมาแล้วนะนะครับเพราะถ้าเรา backtesting กลับมาไม่ไกลพอเนี่ยมันก็ยังเป็นปัจจุบันที่กราฟยังไปไม่ถึงเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้ว result มันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะ มา อ่าฟ้าอยู่บนส้มนะครับเราจะ sell นะครับพอกราฟเป็นทางเหลืองขึ้นไปเรา sell กราฟเป็นทางสีขึ้นไปเรา sell กราฟเป็นทางสีเขียวขึ้นไปเรา sell และยิ่งจะ sell ได้ดีมากขึ้นถ้ากราฟไปชนเส้นม่วงทึบด้านบนนะครับ อ่า พอเรา sell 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 ปึ๊บ เรา sell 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 กำไรใหญ่คือตรงนี้นะนี่คือกำไรแบบแน่นอนก็คือกำไรตรงนี้ต่อไปเรา buy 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 พูดถึง part ตรงนี้ก่อนแล้วกันที่มันลงมาเยอะ เราลงมาแล้วก็ buy ลงมาแล้ว buy ลงมาแล้ว buy สมมุติถ้าเราติดสมมุตินะว่าเราติดจาก part ตรงเนี้ยถ้าเราติด อ่า buy แล้วมันไม่ได้ขึ้นไป buy แล้วมันติดอะไรเงี้ย สุดท้ายนะครับดูนี่ ความที่กราฟมันมีแรงดันจาก ที่เราดูมันก็กลับขึ้นไปกำไรได้ อันนี้ทุกคนสามารถไป backtesting ดูเองได้นะ อ่า ฟ้าอยู่ล่างส้มเรา buy นะครับ เมื่อกราฟลงมา buy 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 เราจะดูว่า เทรนมันเปลี่ยน ขึ้นไปข้างบนไหมนะครับ เนี่ยมันก็ขึ้นไปเห็นไหมเสร็จแล้วพอมันฟ้าอยู่บนส้มเรา sell มันก็ลงมา ฟ้าอยู่บนส้มเรา buy มันก็ขึ้นไป ฟ้าอยู่บนส้มอีกทีหนึ่งตรงนี้นะ ฟ้าอยู่บนส้มเรา sell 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 ปุ๊บมันก็ลงมา ทีนี้ฟ้าอยู่บนส้มเรา buy อีกไอ้ฟ้าอยู่ล่างส้มเรา buy พอฟ้าอยู่บนส้มแล้วมันตัดลงมาฟ้าอยู่ล่างส้มต่อไปเราเรา buy มั้ง พอเป็นแท่งสีส้มลงมาเรา buy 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 มันก็กลับขึ้นไป กลับขึ้นไปฟ้าอยู่บนส้มเรา sell อีก sell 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 ไป sell ไป sell ไปเราจะดูว่าสิ่งที่เราจะดูคือเทรนที่มันขึ้นตรงเนี้ยที่เรา sell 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 ไว้เนี่ยมันอาจจะมีติด เราอยากรู้ว่าเทรนมันเทรนเนี่ยมันลงมาไหมในอนาคต เพราะว่า ฟ้าอยู่บนส้มเนี่ย มันบอก future trend future trend ก็คือเทรนในอนาคตมีโอกาสที่จะลงนะ นี่คือสิ่งที่มันบอกนะครับ ถ้าฟ้าอยู่บนส้มแบบนี้ ก็ดูซิว่าในอนาคตมันลงไหมอ้าวมันก็ลงมาตรงนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยฟ้าอยู่ล่างส้มมันบอกว่าเทรนในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นเทรนขึ้น คุณก็เข้า buy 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 ไว้ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะขึ้นไหม อันนี้ยังขึ้นไปไม่ถึงเนี่ยมันก็ขึ้นไปอยู่นะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นไปก็โอเค ต่อไป ฟ้าอยู่บนส้มแล้วมันก็จะลง ฟ้าอยู่ล่างส้มต่อไปมันขึ้น ฟ้าอยู่บนส้มต่อไปมันลง ฟ้าอยู่ล่างส้มต่อไปมันขึ้น ฟ้าอยู่บนส้มต่อไปมันลง ฟ้าอยู่ล่างส้มต่อไปมันขึ้น นี่ฟ้าอยู่บนส้ม เทรนนี้ขึ้นยาว แต่อยากจะรู้ว่าต่อไปมันลงมาต่ำกว่านี้ไหม ผมจะให้ให้ดูที่ต่ำที่สุดเลย ตอนที่มันตัดเลยนะ เมื่อฟ้าอยู่บนส้ม กราฟจะต้องลงมาต่ำกว่าราคานี้ไหมนะครับ เก้าสิบจุดหนึ่งสี่สาม เอาเป็นว่า เก้าสิบ เลยแล้วกัน กราฟจะลงมาต่ำกว่าราคา เก้าสิบ ไหม อาจจะติดไป แต่มันก็อาจจะกำไรระหว่างระหว่างทางสั้นๆตรงนี้ไป คุณก็ sell ไป sell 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 โอ้โห ขึ้นไปเยอะเลย ขึ้นขึ้นขึ้น sell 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 ขึ้นไป ขึ้นไป เสร็จแล้วมันก็จะเริ่มลงมา ตรงนี้คุณก็เริ่มเก็บ buy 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 ไว้ ลงมา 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 ยังไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ นะตอนนี้ เราแค่อยากรู้ว่า เอ๊ะ กี่เดือน สักพักนี่แหละแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะดูว่าลงมาต่ำกว่า เก้าสิบ หรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่ถึง เก้าสิบ นะ เก้าสิบจุดห้า นะครับ ต้องต่ำกว่า เก้าสิบ เท่านั้นที่เรามองหา แต่ว่ามันก็ติดหลายเดือนนะ ถ้าเราเข้าต่ำเกินไปตะกี้นี้ เพราะนั้นจังหวะการเข้าต้องดูดีๆ แต่ว่าถามว่าเข้าต่ำตะกี้นี้ ถึงแม้เราต่ำที่สุดแย่ที่สุดเนี่ย มันกำไรได้ไหมนะครับ นี่ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะ รอ ติดอยู่ สามสี่ เดือนแล้ว จะดูว่าต่ำกว่า เก้าสิบ เป็นไปได้ไหม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด อ่า ลงมาแล้ว ต่ำกว่า เก้าสิบ แล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ใช้เวลาประมาณ ห้า เดือนในการรอ ที่ติดตรงนั้น ถ้าคุณเข้าจุดที่ไม่ดีนะ แต่ถ้าคุณเข้าติดสวยๆ จุดสวยๆ ก็คือกำไรไปแล้ว แต่ว่าผมยกตัวอย่าง ถ้าเข้าจุดที่แย่ที่สุดเนี่ย มันเป็นกำไรได้ไหม ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นกำไรได้นะครับ เพราะฉะนั้น ฟ้าส้มเป็นตัวบอก Future Trend แต่ว่าจุดเข้าควรจะหาให้ดีซะก่อนนะครับ ดูจุดเข้าดีๆ แต่แต่คำตอบก็คือมันสามารถกลับมากำไรได้นะตะกี้นี้ แต่ว่าใช้เวลาสักระยะใหญ่ๆเลยนะ อ่า ช่วงตรงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้ที่เราดูตะกี้ เพราะนั้นถ้าคุณจะ sell คุณเข้าข้างบน ถ้าคุณเข้า sell บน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 เนี่ยมันมันจะไม่มีปัญหานะครับ อันนี้สำหรับสูตรนี้นะ แต่ถ้าเล่นสูตรสีแดงก็ตามที่สอนใน สองสาม คลิปที่แล้ว สูตรสีแดงคือตามน้ำตามเทรนนะ ออกจาก ออกจากกรอบเนี่ย inbound outbound ตรงนี้ ถ้าถ้าเป็นสูตรสีแดงเนี่ย กราฟชนเส้นด้านบนคุณ buy ได้เลย ถ้าคุณเล่นตามสูตรสีแดงนะ แต่ถ้าเป็นสูตรสีฟ้าส้มก็ตามนี้ ฟ้าอยู่บนส้มคุณ sell ฟ้าอยู่ล่างส้มคุณ buy ประมาณนี้นะครับผม ฟ้าอยู่ล่างส้มคุณ buy ฟ้าอยู่บนส้มคุณ sell นะครับ จังหวะมันจะตรงกับ กราฟพอดีนะ กราฟมันจะตรงกับจังหวะของของเส้นพอดีนะครับ เพราะฉะนั้น ดูจังหวะก็ก็ตอนเข้าดี เพราะว่า ถ้าเราใช้เส้น เอส เอ็ม เอ กับเส้น Keltner สองเส้นเนี้ย เราต้องหาจุดเข้าด้วยตัวเองนะครับ จุดเข้าด้วยตัวเองเนอะนั้นดูจังหวะดีเวลากราฟ ถ้าฟ้าอยู่บนส้มพอกราฟมันพุ่งขึ้นไปเป็นเป็นสีเขียวเยอะๆ ดีดขึ้นไปคุณ sell ดีดขึ้นไปคุณ sell ดีดขึ้นไปคุณ sell ประมาณนี้ อันนี้เอาไปฝึกดูใช้ฝีมือพอสมควรนะครับฟ้าอยู่ล่างส้มคุณ buy กราฟมันดีดลงมาคุณ buy กราฟดีดลงมาคุณ buy กราฟดีดลงมาคุณ buy กราฟดีดลงมาคุณ buy แต่ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกสูตรของผม มันแค่มีความเป็นไปได้ที่ว่า เราแค่เรียนรู้ว่า indicator ตัวไหนบอกอะไรเรายังไงนะครับ อืม ประมาณนี้เลย สำหรับ histogram นะ histogram นะครับผม histogram คือตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ข้างล่างนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี histogram อ่า อธิบาย histogram เดี๋ยวจะให้ดู อ่า backracking histogram ให้ดูด้วย เส้นฟ้าส้มน่าน่าจะเข้าใจได้แล้วนะ ฟ้าอยู่บนส้ม sell ฟ้าอยู่ล่างส้ม buy มาดู histogram นะครับผม histogram มันจะมีจุดศูนย์กลางก็คือ level zero อยู่ เสร็จแล้วมันจะมีภูเขาด้านบนกับภูเขาด้านล่างนะครับ ภูเขาด้านบนคือการ sell ภูเขาด้านล่างคือการ buy จุดศูนย์กลางคือ level zero นะครับผม จะบอกว่าเมื่อนะครับ histogram เส้นสีแดงอยู่ในภูเขาเนี่ย เส้นสีแดงอยู่ในภูเขาทั้งหมดเนี่ยคือจังหวะที่เราสามารถเข้าออเดอร์ได้ เข้า sell ได้ ภูเขาด้านบนเส้นสีแดงอยู่ข้างในเราสามารถเข้า sell ได้ ถ้าอยู่นอกภูเขาไปแล้วไม่ควรเข้าเทรดละ อันนี้คือ การมอง histogram แบบใหม่นะ สอนใหม่ อ่า เส้นสีแดงอยู่ในภูเขาแบบนี้เราสามารถเข้า buy ได้ ถ้าอยู่นอกภูเขาหยุดก่อน พออยู่ในภูเขาอีกทีนึง ช่วงที่อยู่ในภูเขาเนี่ยคือเข้าเทรดได้หมดเลย เข้า buy ได้ พออยู่นอกภูเขาให้ให้หยุดก่อน มันคือสิ่งที่ควรจะระวังนะครับ ถ้ากราฟอยู่นอกภูเขาเนี่ยคือควรระวังเพราะกราฟอาจจะเปลี่ยนเทรนไปทางอื่นได้นะ แต่ถ้ากราฟอยู่ในภูเขาแบบเนี้ย คือเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถ เข้าเทรดได้ เส้นสีแดงอยู่ในภูเขาแบบนี้ คือช่วงเวลาที่เราเข้าเทรดได้ ถ้าเป็นภูเขาด้านล่าง คือช่วงเวลาที่เราเข้า buy ได้ นะครับ แบบนี้เลย ภูเขาด้านล่างคือช่วงเวลาที่เราเข้า buy ได้ ภูเขาด้านบนนะครับ เส้นสีแดงอยู่ในภูเขาด้านบน คือช่วงเวลาที่เราสามารถเข้า sell ได้นะครับ เราเข้าไว้ก่อนได้นะ แต่สุดท้ายมันจะติดแล้วเดี๋ยวมันจะหมุนกลับมายังไงก็แล้วแต่แต่แต่ indicator บอกเราว่าช่วงนี้มันสามารถเข้าเทรดได้เท่านั้นเองนะ เสร็จแล้วจะเป็นตัว swap บวก swap ลบเนี่ยคุณต้องไปดูพยายามเลือกตัวที่เป็นทิศทาง swap บวกแล้วกันเวลาเทรดเวลาติดเราจะได้ไม่เสียเปรียบตลาดมากจนเกินไปนะครับ เส้นสีแดงนะครับอยู่ในภูเขาด้านล่างเรา buy แบบนี้นะเข้าใจได้ง่ายๆตัวนี้ ถ้าอยู่นอกภูเขาคือให้ระวังไม่ควรเทรดนะครับอยู่นอกภูเขาคือให้ระวังไม่ควรเทรดแต่ถ้าอยู่ในภูเขาแบบเนี้ยอยู่ในภูเขาทั้งหมดเนี่ยเข้า buy ได้หมดเลย buy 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 ได้ ตรงนี้เหมือนกันอยู่เลยก็ buy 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 ได้นะครับ อยู่ในภูเขาภูเขาด้านบน ถ้าเส้นแดงอยู่ในภูเขา sell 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 ได้นะครับแต่ถ้าอยู่นอกภูเขาแล้วไม่ควรเข้าแล้วนะครับผม อยู่ในภูเขา sell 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 ได้พออยู่นอกภูเขาอ่าเป็นช่วงที่ไม่ควรเทรดอย่างเงี้ยมันย้ายเทรนมาเป็นขา buy เห็นไหมเพราะนั้นถ้าอยู่นอกภูเขาแล้วอย่าเพิ่งไปแตะมัน เราเทรดได้เฉพาะตอนที่เส้นสีแดงอยู่ในภูเขาเท่านั้นตรงนี้ buy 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 ได้นะครับพอนอกภูเขาหยุดเทรดเข้ามาในภูเขา buy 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 ได้อยู่นอกภูเขาหยุดเทรดนะครับเพราะเทรนอาจจะเปลี่ยนนะเป็นช่วงอันตราย อยู่ในภูเขา sell ได้นะครับ sell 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 ได้นะครับอยู่นอกภูเขาหยุดเทรดนะครับเพราะมันเทรนอาจจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนมาเป็นขา buy นี่เองครับก็คือ buy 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 ได้คืออยู่ในภูเขาเนี่ยเส้นสีแดงอยู่ในภูเขาเราสามารถเทรดได้ค่อนข้างที่จะปลอดปลอดภัยนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างที่บอกทุกสูตรไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสเป็นไปได้คุณก็ต้องไปทำสถิติดูว่า แล้วก็ลองฝึกเทรดดูว่ามันทำอะไรให้เราได้มากน้อยแค่ไหนกำไรขาดทุนยังไงนะครับสุดท้ายแล้วเป็นกำไรไหมบ่อยแค่ไหนก็ต้องไปฝึกดูเนาะมันเป็นการวิเคราะห์เป็นแนวทางว่าเอ๊ะกราฟอาจจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะ indicator บอกเราแบบนี้นะนี่เป็นสูตรเป็นวิธีการดูของผมที่ผมนำมาสอนทุกคนนะครับ ตลาดมีกำไรมีขาดทุนก็ศึกษาให้ดีแล้วกันนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับผมหากมีอะไรก็เข้ามาสอบถามใน Facebook ได้เลยนะครับผม ก็ลองนำไปฝึกกันดูวิธีนี้ พยายามฝึกเยอะๆนะอย่างที่ผมบอกอ่าถ้าเราอยากจะเก่งเนี่ยเราฝึก demo นะครับผมทำกำไรจากกำไรน้อยๆอ่าจากทุนน้อยๆสองร้อย ห้าร้อยเหรียญเนี่ยไปถึง สามพัน เหรียญให้ได้นะครับผม เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ฝึกเทรดทำกำไรต่อเนื่องสี่สิบไม้บวกให้ได้ ไม่แบบไม่มีไม้เสียเลยนะทำกำไรต่อเนื่องสี่สิบไม้ขึ้นไปเนี่ยทำให้ได้เสร็จแล้ว ค่อยๆขยับล็อตขึ้นมาเทรดที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ล็อตนะครับ ตรงนี้นะ เทรดที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ล็อต เทรด ศูนย์จุดศูนย์ห้า ล็อตให้ได้ พอเราขยับมาเสร็จเทรดที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ล็อตได้แล้วฝึกเก็บกำไรที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ล็อต สี่สิบ ไม้บวกให้ได้ สี่สิบ ไม้ต่อเนื่องติดต่อกันนะแบบว่า อ่าแบบเนี้ยสี่สิบ ไม้ต่อเนื่องติดต่อกันก็คือแบบไม่เสียเลยสักไม้แบบเนี้ยนะ ให้มันมีสี่สิบไม้ต่อเนื่องติดต่อกันทำแบบนี้ให้ได้นะเวลาเราเสียเราจะได้เทรดกลับมาได้แบบไม่มีปัญหานี่คือสิ่งที่เราต้องฝึก คือทำกำไรต่อเนื่องติดต่อกันให้ได้ พอเราทำได้แล้วนะครับก็ค่อยเริ่มเทรดเงินจริงเนาะ นี่คือสิ่งเราต้องฝึกก่อนถ้าเราทำใน demo ตามนี้ไม่ได้ฝีมือไม่ถึงขั้นแบบนี้เนี่ย มันเทรดเงินจริงลำบากมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผมเพราะนั้น ฝึกใน demo ทำกำไรถึง สามพัน เหรียญให้ได้ซะก่อน นะครับจากทุน สองร้อย ห้าร้อย เหรียญฝึก ทำกำไร สี่สิบ ไม้ต่อเนื่องติดต่อกันโดยไม่เสียสักไม้ให้ได้ซะก่อนแบบนี้นะครับเสร็จแล้วฝึกขยับล็อตขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ล็อตแล้วทำกำไรต่อเนื่องกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ล็อตเนี่ยให้ได้ สี่สิบ ไม้บวกขึ้นไปถ้าคุณทำตามนี้ได้นะครับคือฝีมือถึงขั้นแล้วก็ค่อยลงเงินจริงนะครับ สำคัญเลยสำคัญที่ฝีมือนะต้องทำกำไรต่อเนื่องให้ได้เพราะเวลาเราเสียเนี่ยมันจะได้เก็บกลับคืนได้ถ้าเราทำกำไรเป็นแล้วบริหารพอร์ตเป็นแล้วรู้จัก margin level รู้จักการใช้ margin use รู้จักการรักษา balance ก็ แล้วก็ขยายสายให้มีหลายพอร์ตพอฐานแข็งแรงพอร์ตแข็งแรงก็ไม่ต้องล้างพอร์ตคุณก็หากินเทรดไปได้เรื่อยๆนะครับผมก็มันก็กำไรขาดทุนคละกันไป แต่ที่สำคัญเลยฝีมือในการเก็บกำไรจะต้องมีนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับผม